MERCEDES BENZ CLA สองห้าศูนย์ อ่าอันนี้ลูกค้าเข้ามาทำการเปลี่ยนลำโพงแกนร่วมนะครับผม อ่าอันนี้ก็ อาการประจำตัวของรถรุ่นนี้ก็ลำโพงขอบฟองน้ำมันจะเปื่อยหลุดลุ่ยนะครับผม ทำให้เวลาเปิดแล้วมีเสียงแตกปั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 กที่ลำโพงนะครับผม อ่าอันนี้ก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยครับ อ่าอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นของ Bostwick นะครับผม อ่าเป็นลำโพงแกนร่วม Bostwick ครับ อ่าครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยครับผมสำหรับ MERCEDES BENZ CLA สองห้าศูนย์ นะครับผม อ่าหากท่านใดสนใจ เปลี่ยนลำโพงแกนร่วมนะครับหรือ sub box หรือจอ Android ตรงรุ่นทักสอบถามได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ